สบายดีครับพี่น้องใน อี พี นี้นะครับ มาเบิ่งคุณแม่ อ่อมหนูครับนี่ครับอู้อ่อมหนูครับคุณยายบุรพา
อ่อมหนูค่ะ
อ่อมหนูให้กินพี่น้องเออนี่ครับใกล้ๆเลยนี่ปาดโถ
หนูค่ะ
ปา
สวย
ดเป็นหนูพุกด้วยแม่เนาะ
ค่ะ
หนูพุกหาเองตามธรรมชาติได้นี่
หาเองตามโดนบ้านนาค่ะ
อืมตามดอนบ้านนาครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ใส่ผักหยังลงไปเนี่ยครับนี่
เอาลงไปแล้วมะเขือ
มะเขือลงไปแล้ว
บัดนี้สิเอาผักใส่ตันสิเอาผักฮอนแฮน
ครับ
แล้วก็ผักซี่
ผักซี
ต้นหอม
ต้นหอม
ปิดท้ายด้วยต้นหอมบัดนี้
โอ้หอมขนาดนี้
ปิดท้ายด้วยต้นหอมนี่ดูนี่แหละค่ะ
ครับ
อยู่ด้วยกันนี่แหละมันภูมิใจลองภูมิลองภูมิใจนิดนึงสงสัยไปเข้าห้องน้ำ
อืม นี่ครับพี่น้องคาลนสกอนบ้านเราเอื้อนบ้านเราเรียกคาลน
เฮาเฮาใส่ข้าวเบื่อนี่แค่เฮาบ่ข้าวล้นมันก็ติดหม้อ
อ๋อครับ
มันสิติดหม้อ แค่ตอนเฮายังบ่ใส่บ่คนดุก็ได้
อืมวันนี้นอกจากจะมีคั่วหนูแล้วอ่อมหนูแล้วพี่น้องเลยก็ยังมีปิ้งหนูนี่ฮะ
ได้
อืมสองโตได้เหมือนนี่ฮะอืม
เกือบห้องเรามั้ง เติมน้ำไว้ค่ะ
เป็นไงพี่น้องอืม
คุยว่า
จะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ปิดท้ายรายการก็ต้องใส่ใบตัวนี้ผักกระเดา
เมนู กระเดา กระเดากินกับยังกระแซ่บ
กระเดาต้องใส่ผักกระเดาลงไปเป็นง่า
อู้ นี่ครับเมนูหนูหนูเลยวันนี้ฮะ
เอาให้มาบัดนี้แม่
คุณยายบุรพา
เอาเลยเอาเลย
อ้อมเลยได้บัดนี้สิ
เป็นไงครับเบ้าโตโต้ครับ
สุดยอดของสุดยอดแล้วบ่าวภูมิ
ได้กินหรือยังนี่ นี่ไม่มีนี่นี่นี่
เอาผักลงก็ได้ดิบัดนี้
เอาเลยครับนี่ครับ
ลงครับลงไปเลย
ขั้นตอนสุดท้ายครับ ตอนนี้ครับนี่ ใส่ผักกับผักซีผักใส่ตันผักหือ
ผักมะละ
ผักมะละผักฮอนแฮนเนาะ
ผักฮอนแฮน
อ๋อ
จำชื่อบ่ได้ <laughs> ตรงนี้ดิ
ขลุ่นเลยเนาะบัดนี้เนาะ
คารุนคารุนโอ้ย
โอ้หอมเลย
กลิ่นผักซีโคตรหอมเลยพี่
หอมดอกผักฮอนแฮน
<laughs>
โอ
นี่ครับ
้ยั่วใจขนาดได้กิน
สุกแล้วครับพี่น้องนี่
สุกคักสุกแน่ละบัดนี้
สุก คักเนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะโอ้
จ้า
สุกแล้วครับนี่เอาแม่ซิมดูฮะ
ซิมตอนมันบ่
ซิมตอนเลย
เจ้าซิม
ซิมตอน
คุณยาย
เลยเจ้าซิมเลย
ซิมให้แม่ซิมให้
นี่ครับซิมตอนนะครับนี่นี่ครับตอนนู
ต้นหนู
มือจับเลยแม่มือจับเลยนี่
โอ้มันฮ้อนนะ
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนอากาศหนาวปานนี้บ่ฮ้อน
<laughs>
นี่
โอ้ถึงหัวพอดีสิได้กินดุขนาดจับถึงหัวมัน
นี่นะครับผม
เออ อืมคุณยายบุรพา
จะได้ไหมแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บเนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่
โอ้ย
นี่พี่โตโต้ครับอ่อมหนูครับนี่ยิ่งน้ำข้นนี่ยิ่งคักเลย
ครับ โอ
น้ำแบบเหนียวๆนิดหนึ่ง้นะ
แม่นนั่นแหละ
เวลาสดนี่มันนัว
น้ำเขาเบื่อเนาะ
ครับ
พูดน่ะเสียงย่ำกระดูกมันก๊อบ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 
กระดูกกระโบเหลือค่ะ
บ่เหลือเนาะครับ
อืม
ค่ะ
เนียนครับ
ปิดท้ายด้วย
ปิดท้ายด้วย ผักกระเดาครับ
ผักกระเดา
ผักกระเดาเนาะนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ผักกระเดาครับ
โอ้ตั้งแต่เกิดมาครับ อ้อมหนูใส่ผักกระเดาค่อยก็บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อมาเห็นอยู่เมืองนคร
เนียนนะครับ นี่
ฉันสิปรุงอะไร
นี่แหละ
เป็นยังจะใส่
แบบนั้น
ครับ
ตอนท้ายถ้าใส่แต่แรกนี่มันสิขมโพด
อ๋อ
<laughs> ก็เลยใส่ตอนนี้นะตอนสุดท้ายครับ
ฉันปรุงอะไรด้วยนี่
ใส่ปุ๊บนี่ยกขึ้นเลยนี่เห็นบ่นี่
อ๋อปงเนาะมันนี่ครับ
ปรุงอะไรด้วยนี่
มันมันเปื่อยหลายครับปุ๊บเลยครับนี่
โอ้
ปุ๊บใส่เคียงนี่
สุดยอด
ฉันจะเอาหนูมาปิ้งนี่แบบนี้หนูบอกค่ะ
เอาหนูมาปิ้งนี่แบบนี้เนาะ
โอ้ยายบ่อนเนาะยายมันบ่
ย่าย่าตัวหนึ่งยามันซ่า
ยายมันซาเนาะ ครับครับเอาพริกผมพริกไงนี่
ยายามันซ่าไอ้บ่าวเมือง
อืม
นี่ลองเอ้ยปีหมู
หนูบอกค่ะ มาให้แม่ตัวนี้
ไม่รู้เอาเอานี่ละแม่นี่ไฟกำลังคักนี่
ไปเอาตัวนี้นะ
เปลี่ยนถ่านนะเอานี่ละบอก
มันนี่เนี่ยไทยเสียดายท่านนี่ไง้
อืม โอ ยงามแท้แม่
แม่พริกเลยแม่นี่พริกเลยแม่นี่
พระพริกบอกตัวนี้
ยังยังยัง
อ้าวพริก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 
เออพี่น้องเอ้ย
พริกพริกโอ
อ้าวโอ้สวย
นี่
้ โอ้หอมแท้แม่
หอมแล้วนี่
โอ้
น้องเอ้ย
ยหอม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  แต่เกิดมาหึ
เวลาเราปิ้งไก่ปิ้งเป็ดปิ้งหมูปิ้งเสโทนี่
อ๋อ
ไฟมันสุดยอดครับมันพอดีไง
อ๋อ
ลมมันบ่พัดนะเฮ็ดให้มันหอมครับสุกทั่วถึง
อ๋อ สิลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ครับ
ยังบ่เคยเฮ็ดสูตรนี้จักเทื่อนะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ครับ
เมนูปิ้งหนู
อ่อมหนูนาครับ
อ
อ่อมหืนูพุกพี่น้อง
ม
แม่โอ้ยกเตานี้มาไว้ใกล้ๆตัวนี้วะ
ต่อได้
มันจะเตาตัวนี้เขียง
โยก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 
แล้วจะยกเขียงไปไว้นี่
ต้องกินข้าวเคียงกันเนาะ
อืมได้เบิดเลย
คนก็นั่งกินคนนั่งอยู่หัน
แม่นแม่นแม่น
อือหือ
บัดมันสุกตัว
นี่ไงเก็บไปก่อนแบบนั้น
ตัวนี้สุกแล้วก็คือตักแกงไปใส่กินข้าวเลย
โอ
ข้าว้
ครับ
ก็นึ่งกินข้าวกินข้าวนึ่งฮ้อนๆข้าวเหนียวค่ะ
โอ้ยบุญหลายสายยาวได้เบาโตโต้สโนแย้มมันนี้ฮะ
มาถึงซัวพอดีแล้วกูเจ้าว่าจะมาถึง
มาถึงช่วง
อ๋อ
กูเจ้าว่าจะมาถ้าเป็นมามันได้ก็เริ่มเช้านี่เนาะ
<laughs>
มันเดียวเลย
ก็ซุ่มมือสาวนี่ซ่อมรถพร้อมมือสาว
ผมก็ส่วนเบาเตยบอกสิบโมงนี้มาก็ได้
อ๋อครับ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ
อืม
เนี่ยสิบเอ็ดโมงคุณใจมาเมื่อเช้านี้
ปิ้งหนูนาพี่น้องเอ้ย เอา แซ่บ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 เอาโปรดติดตามตอนต่อไปว่าเออ หนูนาเนี่ยมันสิเป็นแซ่บจังไดตอนนี้ท่าอยู่พี่น้องเอ้ยรออยู่นี่ ท่าอยู่รออยู่ ท่าอยู่ รออยู่ตอนนี้พี่น้อง
หรือจะไทย
<laughs> โอ้ยฟดจวดเลยพี่น้องเอ้ยฮะนี่ ฟดจวดจวดจวดเลยอู้ยอุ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 ้ย จวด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 ปานบั้งไฟพญานาคพวกนี้เนาะโอ้โหเบิ่งมองนี่พี่น้องเอ้ย แม่เราใจฮ้อนครับตีฮอตเต่าพี่น้องเอ้ยเคี่ยนฮอตเต่ายันบ่ฮ้อนพี่น้อง เขี่ยไฟได้ยันลูกบ่ได้กินนะฮะ โอ้ยสุดยอดเลย คุณยายบุรพา เอ่อสัมภาษณ์บ่าวภูมิจักหน่อยนะครับ
ครับ
เดือนนึงนี่เปิดเอ่อค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อแป้งนัวนี่ประมาณเท่าใดครับ ในการเฮ็ดอาหารครับ
ซองซองเดียวก็บ่หมด
เอาง่ายๆเลยถ้าเราเฮ็ดกับข้าวเนาะถ้าตีเป็นซองละสิบบาทนี่
ครับ
แป้งนัวเนาะ ใส่อยู่สองคาบ
อ๋อ
ต่อสิบบาท
อืมแป้งนัว
ว่าปลาแดกมันแซ่บ
แม่น
โอ้ปลาแดกมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ
ปลาแดกเฮาเฮ็ดเองมันแซ่บมันก็เลยบ่
ผมเคยไปไทยหรือว่าไปกินกับกินข้าวอยู่บ้านหมู่บ้านพวกบ้านเสี่ยว บางพื้นที่นี่
ครับ
แป้งนัวใส่หม้าข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย เขาพากินก็กินอยากซิมเบิ่งเป็นใดนะ
อ๋อ
แม่นบ่
แม่นแล้ว
เออ
อืม
หางมันนี่บ่โอ้จับแต่หางมันสุดเนาะ
อู้ยอดเลย เรื่องคุณยายบุรพา
มันโพดมันให้โพดยังวะ
แม่นบ่ เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม ครับ
หอม
มีคนจองแล้วบ่ตัวนี้
เสี่ยวแล้ว
ครับ
ยังได้
ยังไม่มีคนจองวะ
มันละสุก
มาจองแล้วนี่เราไปให้เมียเรานี่อยู่เฮือนพู
ขอดีกว่าเนี่ยหาจองแล้ววะ
ลาเสียวลาสิไปให้เมียลาสิไปผากเมียเรา
โอ
เมียอยู่เราอยู่เฮือนพู
้มาบ่ทันจ้อย
เออบ่าวโต
โอ้
ซะเนาะนี่
โต้เป็นคนมักลูกรักลูกรัก
ยเนาะ
อ๋อรักรวมเมียเราบ่
เมียได้
โอ้ยเนาะ
ค่อยมาแล้วบ่ทันเนาะเอ้ย
บ่ทันเลยเอื้อยโอ้
บ่ว่าตัวใหม่ก็ได้ซะเนาะตัวนั้นมีคนจองแล้วบ่ตัวนะ
ย ไปจองมาพุ่มตัวนี้
เอาค่ะตัวนั้นเด้อวะ
ตัวนั้นนะตัวนั้นมันสินานสุกข้นาดอยากกินนะอยากเฝ้าไปเฝ้าเมื่อยนะ
โอ โอ้
โอ้ยพุ่นน่ะนะคอตับมันน่ะจองตับก็ได้ดอกนะเนาะ
บอดเนาะ กินตับมันกินตับมันคือมันว่าอะไร
เนี่ยตับมันพุ่นนะ เป็นตาแซ่บแท้แซ่บว่า
อืม
ไฟไฟแหงแหงโพดแม่
ไอเออ มันแห้งเลยมันจึงบ่าวโตโต้จึงได้กินไว
ผมยังแม่ไปเรื่อยหาสี่โมงครึ่ง
บ่
โอ้ย
อืม
เพื่อกินมาห้าโมงหกโมงพอได้เพื่อ
บ่นาวพอดีพอดีพอดี
อืม
เป็นตาแซ่บแต่เท่านั้นเนาะมีบวบน้อยใส่เนาะคือสิแซ่บเนาะ
โอ้ยแซ่บขนาดตรงนี้นี่
โอ้ยเนาะ
มีผักคอนแห้งอยู่
ใส่ประเด็กนิดๆโอ้ยแซ่บของข่อยนิด
ใช้ใช้เบาภูมิอันนี้นะ
นิดหน่อย
เจอตั้งให้เบิ่งนี่ตั้งให้เบิ่งเด้อ
อุ้ย อืม
นี่ป้าโตโต้ครับนี่
ครับ
ปิ้งหนูเอ้ยอ้อมหนูครับนี่สุกแล้วนี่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 
อ้อมหนูบ่นี่ฮะ
นี่ครับ
อือหือ
กินอ้อมหนูนี่ครับต้นกระบเรือพักกระบยังได้
คลายหนาวอยู่วะ
มันแซ่บนี่นี่นี่
อุ้ยเนาะ
นี่เฮงพักหลายเฮงแซ่บ
อืม อ๋อไอทวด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 
นี่เนาะทุกคน
อ้าวขอบคุณหลายๆครับ
เอาเอาใส่ไผ่เออไว้หลังไว้หลัง
อื ม อุ้ยคือหอมเข้าโทรศัพท์เลยครับอันนี้ครับ
เนาะเป็นตาแซ่บแต่แท้
โอ้ยแต่แซบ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 
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลดีดอกพี่น้องเลย
ไปนึ่งข้าวก่อน มากินกับปิ้งหนูฮ้อนๆ
เออเออเออหนึ่งข้าวซะหนึ่งข้าว
โอ้ ยอดเลย
เข้า ไปเรื่อยๆนั้นมันไปไปยามไป
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเอาโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
โอ้ในโทรศัพท์แม่ค่ะ